รายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจัง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาของรายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจัง
ดิจิทัลวิดีโอ ง่ายจัง
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยมีผมหนุ่ยพงศ์สุเรนพฤกษ์และ
พี่หลามจิโกไอทีครับ
นี่
อ่า
นี่วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าตอนที่ สิบแปด สิบแปด ตอนนี้ก็พูดถึงตอนที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยที่จะเจอเลยล่ะ
ทำไมฮะ เกิดอะไรขึ้น คุณมาทำร้ายผมทำไม
การถ่ายวิดีโอที่ดีมันต้องมี Special Effect
โอ้โห
การตัดต่อให้เห็นถึงภาพที่มันพิสดาร เช่น รัวหมัดเป็นพันหมัด
มันไม่ใช่ขนาดนั้น
แมทริก
ไม่ใช่ขนาดนั้น
หรือมีสายฟ้าลงมา
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ไปถึงขนาดไหนดี
เรายังอยู่เบื้องต้นอยู่เรายังอยู่ในแค่ส่วนของการปรับวิดีโอ
นี่ นี่
ปรับแต่งวิดีโอเฉยๆนะฮะ
ผมไปเร็วเกินนะ
ไปเร็วเกิน
อ่า
คุณยังไม่ถึงขั้นทำไอ้หนุ่มพันมือออกมาหน้าจอขนาดนั้นได้คุณยังเพิ่ง
แต่
cutting เป็นเอง mark in mark out เอง
แต่ความเป็นดิจิตอลวิดีโอเนี่ย
ฮะ
อย่างที่คนคาดหวังก็คือคาดหวังว่ามันจะต้องใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยไง
คนส่วนใหญ่อะ
ใช่ไหม
เวลาตัดต่อ
อ่า
ชอบไปถึงจุดนั้นก่อนเลย
เหรอ
ทั้งทั้งที่จุดเริ่มต้นยังทำไม่เป็นเลย
ก็แปลว่าฐานรากต้องดีก่อน
แล้วก็มานั่งถามว่าทำไมโปรแกรมมันไม่เลือกภาพดีๆให้เลยเสร็จสรรพล่ะ
อ๋อ
<laughs> เออไม่มีนะฮะพี่ฮะเออเวลา editing นี่คุณต้องเลือกเองทุกอย่างนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะมาเลือกภาพสวยๆเรียงจากหน้าไปหลังให้ถ่ายก่อนหลังถ่ายอะไรเรียงเสร็จสรรพเป็นมิวสิกวิดีโอให้คุณได้ไม่ใช่ครับ cutting ทุกอันคุณต้องเป็นคนกำหนดเอง
ถ้า ถ้าคุณอยากให้มิวสิกวิดีโอหรืองานวิดีโอมันออกมาเอง
ฮะ
คุณก็ต้องจ้างคนมาทำนะครับ
ใช่ครับ
นะมันออกมาเองด้วยโปรแกรมไม่ได้ไม่งั้นโปรแกรมมันก็กลายเป็นมนุษย์แล้วล่ะครับอย่างนั้นนะ
ใช่นะฮะรวมไปถึงเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยบางคนชอบนึกว่าแต่ละโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันจะดลบันดาลภาพอันแสนมหัศจรรย์ให้คุณได้
นะ อืม
เห็นแบบอัตโนมัติเดี๋ยวนั้นไม่ฮะคุณต้องกำหนดขึ้นมาเพราะว่าคุณอยากได้อะไร
อืมอืมอืม
คุณอยากจะให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า
นี่
คุณก็ต้องไปย้อมท้องฟ้าสีฟ้า ย้อมมาโดนหน้าคน
อ่า
เฮ้ย
อ่า
หน้าคนก็เป็นสีฟ้าด้วยอ้าวก็มันวิดีโอแผ่นเดียวกันนี่พี่
อ่ามันก็ต้องมีการทำเอฟเฟกต์ select
แล้วเนี่ยทำไมวิดีโอมันถึงไม่กันหน้าคนออกจากท้องฟ้า แล้วมันจะรู้ไหมอันไหนหน้าคนอันไหนท้องฟ้า
เพราะว่าการมองของโปรแกรมมันก็มองทั้งหมดเป็นผืนเดียวกันไปเลย
มันเป็นแผ่นเดียวกันหมด
อ่าเป็น
อ่าคือคนส่วนใหญ่ชอบจินตนาการแบบนั้น
layer เดียวกันไง
เพราะฉะนั้นปรับความคิดใหม่
อืม
แล้วมาเริ่มต้นทำแบบ
อืม
manual ด้วยกันจากนี้ไปอ่านะฮะ
มาดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการปรับแต่งวิดีโอ ซึ่งบางทีวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยบางทีเราอยากจะปรับแต่งภาพ
อืม
เฉพาะอันนี้ส่วนของภาพนะฮะ
ฮะ
ตอนหน้าจะเป็นเรื่องของเสียง
อืม
ตอนนี้จะเป็นพูดถึงเฉพาะว่าถ้าเราอยากปรับแต่งภาพให้มันสว่างมากขึ้นอีกสักนิดนึง
อืม
หรือถ่ายมาสีซีดไป หรือจะย้อมสีให้จากสีเข้มให้มันซีดลงมานิดนึง หรือจะไปทำเป็น film look เป็นแบบว่า art หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่านี่คือนี่คือเอฟเฟกต์ที่จะพูดถึงตอนนี้
อันนี้คือย้อมทั้งภาพ อ่ามันสามารถทำได้
อ๋ออุ้ยตายแล้ว เอฟเฟกต์ที่จะพูดแค่นี้เหรอเนี่ยอายจัง
คุณจะไปไหนล่ะ
เผลอเป็นเป็นไอ้หนุ่มพันมือต่อยพี่หลามเลยเลย
ใครมันจะไปทำได้ มันทำไม่ได้ในตอนแรกนะต้องมีประสบการณ์เยอะๆก่อนนะฮะ
อ่า ครับงั้นเรามาเริ่มสร้างพื้นฐานให้ดีดีกว่าครับด้วยการสร้างเอฟเฟกต์แบบที่ควรจะรู้ในหลักเบื้องต้นของการตัดต่องานวิดีโอเลย
อ่า ครับผม
อ่า
อ่ะ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ Layouter ก่อน
อืม
Layouter คือการปรับขนาดของวิดีโอ สมมุติว่าวิดีโอที่คุณถ่ายมา คุณอาจจะไม่ได้ใช้วิดีโอแบบเต็มหน้าจอตลอดเว
อืม
นะฮะ อ่ะดึงวิดีโอหนึ่งคลิปขึ้นมาดูเป็นตัวอย่างก่อน
เป็นไง
นะฮะ อ่ะ ดูครับ ฟับ ลากลงมา
พรวด
สังเกตไหมฮะ ผมลากลงมาเลย ผมไม่ได้ใช้ปุ่ม Record แบบ Overwrite Mode หรือ Insert Mode
เออทำไมเพราะอะไรแล้วมัน
ผมใช้วิธี drag and drop
มันทำได้ไงนะ
อันนี้เป็น Advanced อีกขั้นหนึ่งของการตัดต่อนะครับว่าบางทีเนี่ยคุณไม่ต้อง mark in mark out ก็ได้
อื
คุณลากลงมาทั้งคลิปเลย
ม
เสร็จแล้วคุณจะเอาตรงไหนเหรอ คุณก็ cut มัน กดปุ่ม C บนคีย์บอร์ดครับ
อืม
สมมติคุณจะเอาตรงนี้ใช่ไหมฮะกดปุ่ม
ฮะ
C มันผ่าเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อผ่านแล้วนะตอนนี้
มันผ่าคลิปออกมาเลย
อ่า
ใช่ไหมฮะ พอผ่าคลิปออกมาเสร็จปั๊บ คุณตรงไหนที่คุณไม่เอา คุณลบทิ้ง กด delete
อ๋อเอางั้นเลย
อ่า อันนี้แทนการ mark in
อืม
แต่ถามว่า mark in สะดวกกว่าไหม อันนี้แล้วแต่ความถนัด
อ่า
บางคนอาจจะถนัดมากน้อยว่ากด mark in mark out ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกดมันลงมาได้ดีกว่าใช่ไหมฮะ
เนี่ยเอาถึงแค่ตรงนี้พอ
เอาถึงแค่ตรงนี้พอกดผ่านะฮะ
อ่า ผ่า C นะ
กดผ่าคลิปนะฮะ นี่ฟับฟับนี่ผ่าคลิป
กด C ป่ะ
กด C ครับ เลือกคลิปนี้ก่อนนะฮะ
ปึ้ง
แล้วผ่า กด C แล้วก็กด delete ทิ้ง
อ่า
คุณก็จะได้คลิปที่ส่วนที่ต้องการมา สมมุติเราจะย้อมตรงนี้ เรารู้สึกว่าภาพที่ได้มาเนี่ยมันมืดไป
อ่า
เราอยากให้มันสว่างกว่านี้นิดนึง เราก็ต้องไปที่ Effect ครับ
นี่เลือกเลย
แท็บ Effect ในในในกล่องบินนะฮะ เขาจะมีเอฟเฟกที่เป็น System Preset หรือเป็นเอฟเฟกสำเร็จรูปมาตรฐานที่ให้มากับ
อืม
Grass Valley Edius เรียบร้อยนะฮะ
อืม
ในส่วนที่เรียกว่า Video Filter
นี่
Video Filter เนี่ยโหมดแรกเลยชื่อว่า Color Correction
นี่
นะฮะ คุณอยากจะปรับแสงสว่างแสงมืด
นี่ นี่
นะฮะ ก็ใช้โหมดที่ใช้ใช้เอฟเฟกต์ตัวที่เรียกว่า dark and light
นี่
ตัวนี้นะฮะ
เป็นไงล่ะ
ลากลงมาเลยครับ วิธีการปรับทำไงครับ ลากตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ มาวางลงบนคลิปวิดีโอที่เราทำงานอยู่
อืม โอ้โห
นี่ครับคุณหนุ่ยดูครับ
ไหนฮะ
ลากลงมาวางแบบนี้ครับ
พรวด
ฟับสังเกตว่าวิดีโอมันจะเปลี่ยนไป
เออ จริงจริง
มืดลงนิดหนึ่ง
เอฟเฟกต์มาละ
แต่ในทางกลับกันเราอยากให้มันสว่างขึ้น เราไม่ได้อยากให้มันมืดลง
ใช่
มันมืดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ตรงนี้แหละครับ จะเริ่มมาหา พอเราเริ่มจะปรับแต่งแก้ไขรายละเอียดของบางสิ่งบางอย่าง
ฮะ
ผมพูดไว้ในตอน สิบหก ว่าถ้าคุณอยากจะแก้ไขรายละเอียดในบางสิ่งบางอย่าง คุณอย่าลืมกล่อง information box ตรงนี้ด้านนี้
ใช่ เพื่อจะเป็นจุดรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเลยของการทำงานวิดีโอของคุณนะ
ใช่ อ่า ผมเอา ผมเอาตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วผมจะทำให้คุณเห็นสังเกต สังเกตตรงข้างล่างนี้นะฮะว่า
อืม
ทันทีที่ผมลากเอฟเฟกต์ลงมา มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากตรงนี้นะฮะ
อืม
ผมลากเอฟเฟกต์มาใส่ในวิดีโอดูฟับ
พรวด และภาพเปลี่ยนสีข้างล่างเพิ่มด้วยนะ
เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ตรงใต้คำว่า layouter มันมีคำว่า color balance โผล่ขึ้นมา
ก็คือการจัดระดับของสี
ใช่ การปรับแต่งสีอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราใส่เอฟเฟกต์เข้ามาแล้ว
นี่ อืมอืม
เวลาเราจะแก้ไขเราก็มาแก้ไขตรงนี้ครับ โดยการ double click ตรงนี้ครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมา
โอ
นี้
มาเลย่มาเลย
นะฮะ อยากปรับแต่งวิดีโอเหรอครับ อยากให้มันเป็นยังไงครับ อยากให้มันสว่างขึ้นใช่ไหมครับ เร่งครับ เร่งความสว่างขึ้นมา
ข้างหลังดูสังเกตสว่างแล้วนะ
อ่า ฮะ ลด contrast ลงไหมอ่า ให้มัน
นี่เป็นไง โอ้งี้ภาพฟุ้งเลย
ให้ ให้ อ่า ให้มันมี ให้มันมี detail นิดนึง อย่าให้มันจมจนเกินไปนะฮะ
อ่า
ปรับหาความพอดีพอดี
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ สีอ่อนไปไหมเร่งเร่งสีเข้มนิดนึงอ่า
โอ้โห
นี่นี่
นี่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 
เร่ง เร่งได้ เข้มอ่อน อ่า
โอ
อยาก้จะย้อมเป็นโทนใดโทนหนึ่งเลยไหมฮะ เอาแบบโทนฟ้าทั้งโทนเลย
อืมโอ้
ฟ้าอย่างนี้
นี่
โทนเขียว
ไอการปรับสีภาพแบบแอป Instagram ที่เราเล่นๆกันเนี่ย เด็กๆไปเลยนะ
เด็กๆครับ
เพราะอันนั้นมันทำแบบ automatic ตอนนี้นี่เขาปรับระดับเป็นเป็นแบบลายเฟรมลาย rate เลย
อ่า เลื่อนเป็นแถบๆเลยอ่ะ อ่า เนี่ย ปรับได้ทุกสีเลย คุณจะเอาอมเขียว อมฟ้า อมเข้ม อมอ่อน
เจ๋งมากเจ๋งมาก
อมเหลือง อมม่วง
เจ๋งมาก
ตั้งได้เลย
อือหือ
นะฮะรวมไปถึงความสว่างแล้วก็ค่าของความ contrast คือค่าความเข้ม ความตัดกันของแสงทั้งหมดนะฮะ
เยี่ยม
ปรับเสร็จแล้วได้สิ่งที่ต้องการแล้วกดโอเคไปนะฮะ ก็จะออกมาได้นะครับ
นี่
อ่ะ อันนี้คือปรับสีปรับแสง
นี่ ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าคุณจะปรับขนาดของภาพล่ะ
ฮะ
อ่า สมมุติว่าเราซ้อนวิดีโอสองชั้นคุณหน่อย เดี๋ยวผมซ้อนวิดีโอให้ดูสองชั้นนะฮะ
เป็นสองเรื่องในเหตุการณ์เดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนลองดูสิ
ฟับนะฮะ สมมติเอาอีกอันหนึ่งเอาคลิปหนึ่งลงมาฟับตรงนี้นี่นะฮะ ซ้อนลงมาอย่างนี้ นี่ฟับนี่ แล้ววางให้เท่ากันใช่ไหมฮะหั่นชึ้งลบทิ้งฟับ
อ่า พวดอ่า
เรามีวิดีโอซ้อนกันสองชั้นอยู่แต่วิดีโอที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันถูกบังอยู่มองไม่เห็น
อ่าอ่า
เราก็ต้องย่อขนาดของสองจอเนี้ยให้มันเล็กลงเพื่อที่ให้ได้เห็นสองจอในเวลาเดียวกัน
ฮะ อ๋อ เหมือนกับคำสั่งที่ตอนแรกเราเคยพูดถึงกันไป
เออเนี่ยเหมือนที่เราดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมีจอเล็กกับจอใหญ่เห็นไหม
อ่า มีสองจองี้อ่า
อ่าอันนี้อันนี้ก็ทำได้บนโปรแกรมตัดต่อทำได้ง่ายๆเลยนะ
ดูสิ
ง่ายมากเลยอ่าสมัยก่อนเป็นเรื่องยากมากนะต้องใช้เครื่องทำเอฟเฟกต์เป็นล้านนะฮะ
อือฮึ
มาที่ Layouter ครับอันนี้คือส่วนที่เราจะปรับ Layout นะฮะตรงนี้ด้านล่างของ Info นี้นะฮะ
ฮะ
ตัวนี้นะครับ Double Click ครับ นะฮะมันจะเป็นการปรับพารามิเตอร์ของตัววิดีโอที่เราเปิดขึ้นมา คุณหนูอยากให้มันเล็กลงเหรอครับ
อืม
โดยสัดส่วนคงเดิมนะฮะ
อืม
กด Shift กด Shift ค้างไว้นะครับ
จากคีย์บอร์ดนะฮะ
อ่ากด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดแล้วมาคลิกที่มุมจอมุมใดมุมหนึ่งครับ แล้วเลื่อนเข้าไป วิดีโอจะเล็กลงครับแล้วจะเห็นวิดีโอซ้อนอยู่ข้างหลัง
อ๋อเอา
นี่ layer ข้างหลังทำงานแล้วเห็นไหม
เอา เอางี้เลยนะ
นี
เรากด Shift เพื่อให้มันคงสัดส่วน
่ คงสัดส่วนไว้
ของภาพไว้ไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันผิดส่วนนะ
อ่าถ้าถ้าเราถ้าเรากด Shift มันจะย่อขยายอย่างนี้เห็นไหมฮะมันจะย่อขยายแบบแบบตามสัดส่วนเดิมแต่ถ้าผมไม่ปล่อยไม่ไม่กด Shift นะฮะมันจะย่อมันจะมันจะแบบว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับนี่ฮะมันจะใหญ่ใหญ่โตได้อย่างนี้ได้อ่า
อืมอืม อืม
นะฮะมันจะยืดยืดขยดยืดขยายแบบว่าสัดส่วนผิดอะได้
อืม
นะฮะอ่ะสมมติเราปรับอย่างนี้จะปรับแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะทำได้หมดเลยนะครับ
ฮะ
จะให้อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้กดโอเคไปนี่วิดีโอซ้อนลงมาละอยากจะให้ข้างหลังเล็กลงก็ทำได้ครับกลับมาทำที่คลิปของวิดีโอด้านล่างมาที่
อืม อืม
Layout เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ย่อลงไปได้เหมือนกันนะฮะนี่ย่อเหมือนกันนี่แล้วก็ซ้อนขึ้นมาอย่างนี้ฟับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วกดโอเคปังนี่เห็นไหมฮะ
อ๋อ
มันก็จะเป็น picture in picture แบบนี้
แล้วถ้าเราจะไปหาภาพ background หลังตรงพื้นที่สีดำให้กลายเป็นกราฟิก
ซ้อนลงไปอีกชั้นหนึ่งอีก layer หนึ่งได้อีกนี
ก็ทำได้ถูกไหม อ่า ลอ่งเอาโลโก้ Shark โชว์ อ่า
เดี๋ยวนะฮะ
ลองแปะวาง
ในกรณีนี้เราเปิดคลิปตัว layer ของวิดีโอไว้แค่สองอันใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ
ฮะ
นี่นะฮะเราก็เพิ่มปึ้งเข้ามานี่
เป็นอีกแถวนะ
เป็นอีกแถวหนึ่งเรามี layer ชั้นที่สามขึ้นมาแล้ว
อืม ฮะ
ใช่ไหมครับอันดับแรกตอนนี้ไว้บนสูตรนะครับเลื่อนเลื่อนตัวนี้ขึ้นมาขออนุญาต
อ่า
split คลิปก่อนครับ
อ่า นี่
ปั๊บนี่ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
กระเถิบขึ้นมา พรวด
เนี่ยเวลาอยู่ Ripple Mode หรือไม่ Ripple Mode เนี่ยระวังนะฮะมันกระเด็นได้ง่ายๆนะฮะคลิปคลิปจะกระเด็นได้ง่ายๆเสร็จแล้ว
นี่ นี่
track หนึ่ง เอ เราจะว่างแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
track หนึ่ง เอ เราจะว่างแล้วเราก็เอากราฟิกมาวางข้างล่างได้
ก็คือตัว Shark Show
เดี๋ยวหาก่อนนะครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
นี่นี่เห็นไหม
preview ก่อนนะครับ
นี่
ช่วย preview เอาสีเขียวนี่แล้วกันนะวางฟ้าบลงไปข้างล่างครับ
นี่นี่สีเขียววาง อ่า
มันจะซ้อนอย่างนี้นี
นี่เห็นไหมเห็นไห่ม
เห็นไหม
นี่
ซ้อนเข้ามาอย่างนี้เลย
แล้วลองกด play ดูลองกด play ดูเป็นไง
กด play ดูครับ
โอ้โห อย่างงามครับ เหมือนมิวสิกวิดีโอคาราโอเกะแถวบ้านผมเลย
หยุดแล้วอธิบายนิดนึงก่อน ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ตัดต่ออื่น
อ่า
render แล้วทำงานสาม
อืม
layer นี้
เออ จริงนะ
render แล้วนี่เห็นไหมครับผมยังไม่คุณกับผมยังไม่ได้สั่ง
เฮ้ย
render เลยนะฮะผมกด play บน Edius
ฮะ
play เลยเล่นทั้งสาม layer พร้อมกัน
เออ จริงอ่ะ
วิดีโอสามชั้นไม่ต้อง render นี่คือข้อดีของ Glass Valley Edius ครับ
โห แล้วนี่ผมมาหลงใช้ Final Cut Pro อยู่ทำไมเนี่ย
คุณไปใช้ซอฟต์แวร์กากๆงั้นได้ไงตั้งนาน
<laughs> งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนมาตัวนี้ดีกว่า
ไม่มีบน Mac
อ้าว
<laughs> จบข่าว
เศร้าเลย
<laughs> นะฮะกลับมาทวนเนี่ยนิดนึงคือส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยนอกจากตกแต่งลงไปบนภาพแล้วเนี่ย
ฮะ
มันยังมีเอฟเฟกต์อีกชนิดหนึ่งที่เราจะต้องคุยกันต่อก็คือเรื่องของ transition
นั่นคือ อ๋อ
transition คือตัวที่จะเปลี่ยนผ่านจากคลิปวิดีโอหนึ่งไปอีกคลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งให้เกิดเอฟเฟกต์ภาพในการเปลี่ยนผ่าน
อืม นี่
อ่าไม่ใช่
นี่
special effect แบบในหนังนะแต่มันเป็นเอฟเฟกต์ของการลำดับภาพตัดต่อเขาเรียกว่า
ฮะ
transition
อืม
transition ในที่ให้มาแบบอัตโนมัติของ Edius ก็มีเยอะนะฮะ
ฮะ
มีหลายตัวเลยทีเดียวลองมาดูกันนะฮะ
ฮะ ไปดูสิ
มีแบบ ทู ดี มีแบบ ทรี ดี มีแบบ Alpha มีแบบหลายอย่างเดี๋ยวผมเลือกให้ดูสักหนึ่งอย่างนะฮะ
นี่ ลองดูกันเลย
ฮะตัวแรกชื่อว่า fly away เอา fly away เข้ามาใส่แล้วกัน
ฮะ
นะฮะหลักการก็คือดูไทม์ไลน์ตรงนี้นะฮะบริเวณนี้นะฮะผมเลื่อนวิดีโอที่เป็น ซี จี มาไว้ต่อข้างๆจากคลิปที่เราซ้อนกันสาม layer ตรงนี้
นี่
ตรงนี้มีรอยต่อของวิดีโออยู่ เราสามารถใส่
อืม
transition ตรงบริเวณที่มีรอยต่อของวิดีโอได้
นี่
นะฮะโดยการลากลงมาวางแบบนี้เลยครับ ลากลงมาวาง
พรวดเลย
ฟับ
นี่
นี่ฮะซูมไทม์ไลน์ดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่จะเห็นว่า
อืม
transition คือบริเวณแถบที่ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ
อืม
นี่เราสามารถปรับความยาวของ transition ได้ครับ จะให้มากน้อยแค่ไหนจะให้ยืดยาวเอฟเฟกต์จะสั้นยาวแค่ไหนทำได้หมด
เป็นยังไง นี่
นะฮะให้มันไม่เท่ากันสอง สอง layer สาม layer ก็ทำได้
อือหือ
นะครับ เสร็จแล้วลอง ดูผลกันครับว่าพอเราใส่ transition เข้าไปแล้ววิดีโอที่ได้มันเป็นยังไงนะครับลองดูครับ
ฮะ
นี่ครับ ช่วงระหว่างรอยต่อภาพมันจะเกิดเอฟเฟกต์เนี้ย
อืม
อันนี้อาจจะสั้นไปเดี๋ยวยืดให้ดูยาวๆนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัด
นี่ นี่ ดูสิ
ๆนี่ครับเอาละเอาดูกัน
นี่
นี่ครับดูครับคุณหน่อย มาแล้วครับ
พรวด
ฟ้าบินไปฟิ
โอ้โห
ออกไปแบบนี้นี่
ออกไปเลย มันจะมีเรื่องของการทำ
หลังจากนี้
transition ทู ดี ทรี ดี เมื่อกี้นี้เราทำให้ดูไปละ
อันนี้ ทู ดี ทรี ดี นะฮะ
อ่า
ทู ดี ก็จะเป็นแบบว่าจากซ้ายไปขวาบนลงล่างอะไรเงี้ยซึ่งแล้วแต่คุณจะใส่เข้าไปนะฮะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาแบบไหนอ่ะผมใส่ให้ดูทีละอันอ่ะ
ลองดูสิ
เป็น box แบบนี้ฟับ นะฮะยืดออกมาฟับ
อืม
อ๋อไม่ใช่ผิดอันผิดอัน
นะ
Ctrl Z ทุกครั้งที่ทำผิดนะครับ Ctrl Z นะครับ
นี่ย้อนเวลากลับไปหาจุดที่
ใช่
ก่อนเกิดการผิดพลาดฮะ
ใช่ครับนี่ฮะแล้วก็ทำเป็นบล็อกแบบนี้
นี่
เอฟเฟกต์
พรวด
นี่มันก็จะปาดออกไปฟืดอย่างนี้
จะไม่ได้ปลิวไปแบบเมื่อกี้นี้
ใช่
จะเป็นคนละอารมณ์กัน
สอง ดี นี่คือจะบนล่างซ้ายขวาเท่านั้น ถ้าถ้า
อืม
ทรี ดี ก็จะบินบินเข้าบินออกมีแกน Z เข้ามายุ่งเกี่ยว
อ่ามี dimension ไงมีการลึกเข้าไปแต่ไม่ทะลุจอนะอย่าไปเข้าใจว่า
อ่า ใช่มี dimension เข้ามานะฮะ ใช่
ทรี ดี คือทะลุจอนะฮะไอ้นั่นมันจะเป็น
ไม่ถึงขั้นนั้น
ทรี ดี อีกแบบหนึ่ง
ครับผม
อีกอันหนึ่งที่ต้องรู้เขาว่าทั้งหมดนี้มันเก็บค่าเซตเอาไว้ใช้ได้อีก
ฮะ ได้ครับ
ยังไงบ้าง
อ่าคุณต้องสร้างโฟลเดอร์ส่วนตัวของคุณขึ้นมา ในฝั่งในแถบในแถบของแถบเอฟเฟกต์ด้วยกัน
ยู ฮะ
เสร็จแล้วคุณสามารถลากมันขึ้นมาได้
พวด
ฟึบนี่แล้วก็ตั้งชื่อครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ Shark นี่โดยเฉพาะ
อ่านี่
ฟึบนี่เก็บเอาไว้ใช้
ฮะ
มันจะเป็นค่า setting ที่เราเก็บเอาไว้คือเราจะทำเอฟเฟกต์รูปแบบไหนความยาวเท่าไหร่กี่วินาทีอะไรบินก่อนหน้าก่อนหลังกี่ layer ทั้งหมดนี้มันจะถูกเก็บเซตเอาไว้แล้ว save เป็นอันๆแบบนี้ไว้
ความหมายคือมันไม่ได้ save ภาพไว้แต่ว่ามัน save คำสั่งไว้
มัน save คำสั่งของของความเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วเอาไปใช้กับคลิปอะไรก็ได้
แล้ว อ่าแล้วก็ตัวหนังมาจากซอสไหนก็ได้รูปไหนก็ได้เออน่าสนใจ
ใช่ ใช่ นี่นะฮะ
พี่หลามยังมีอีกอันหนึ่งมันมีเอฟเฟกต์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งสีภาพเรียกว่า color correction เมื่อกี้ทำให้ดูไปละ
อ่าใช่ฮะ
combine film กัน
Combine เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเจ๋งมาก
อ่า
Combine นี่เจ๋งมากนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วก็จะมีฟิล์มคือภาพแบบดูเหมือนหนังเลยเป็น film look นะมีกระดาษมีโมเสก
ฮะ อ่า
กระดาษคืออะไร
เดี๋ยวทำให้ดูครับ
อ่าลองดูสิ
นะครับอ่าอันดับแรกมาดู O Movie ก่อนใส่ film effect เข้าไปนะฮะมันอยู่ในส่วนของ
ฮะ
Combine Filter Combine Filter คือวิธีการคือ Edius เนี่ยเขาเอาฟิลเตอร์ที่มีอยู่ หลายๆอัน
อืม
มาผสมผสานกันไว้ให้เราเป็นเซตไว้เรียบร้อยเขาถึงเรียกว่า Combine
อืม อื ม อื ม
Combine Filter ออกมารวมกันเนี่ยใส่ noise เข้าไปนิดนึงใส่ ฝนหรือว่าพวกอะไรยุบยิบยุบยิบอยู่ในภาพปรับโทนภาพให้สีซีดลงรวมกันแล้ว สองสาม อย่างอาจจะกลายเป็นภาพดูเหมือนหนัง film look เก่าๆได้
อืม
ใส่เข้าไปเลยครับ O Movie ลากลงมาวางตรงนี้ครับ ฟึบนี่ลอง play ดูนะฮะลอง
อ๋อนะ
play คลิปนี้ดูนะฮะเห็นไหมฮะเหมือนหนังสมัยโบราณ
อ่ามัน
เราแต่ง gain ได้ด้วยนะ
หนึ่งคือสีมันมีการปรับสองก็คือมันจะมีพวกเกณฑ์ภาพนี่ต้องมองแบบว่าลึกๆนิดนึงนะ
อ่า เพิ่มได้นะเพิ่มได้
นะฮะ
เพิ่มได้นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้
มันจะเป็นเหมือน
หนักๆเลยหนักๆเลยนี่นี่
เหมือนฝนน่ะ
หนักๆเลยคุณหน่อย
อ่า
นี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง
เหมือนหนังโบราณน่ะนะ
ใช่นี่
อ่ามันภาพมันจะแบบว่า
ยุคสมัยโกดักอีสแมนยังพัฒนาไม่เสร็จอ่ะ
แตกๆนิดนึง อ่าอ่าประมาณนี้
<laughs> ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
มีแบบไหนอีก
มีอีกสองแบบครับมีแบบ paper นะฮะ แบบ paper แบบ paper นี่ลากลงมาแล้วจะได้ภาพแบบนี้ครับ
ดูเป็นกระดาษอ่ะ
นี่ครับอ่าแล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าเราจะให้มันเป็นโทนแบบไหนนะฮะอันนี้แบบ standard เขานี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะสมมุติว่า
ดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ฉากแบบนี้เอาไว้ใช้ตอนไหนรู้ไหมฮะ
เออ
ตอนที่แบบเป็นห้วงคิดคำนึงของของคนหรือฉากแห่งความฝัน
ตัวละครกำลังแบบว่ากำลังคิดอยู่
นึกย้อนอดีตอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ได้เห็นไหม
เออ เออจริงจริงจริง
อ่าเป็นภาพหลอนอะภาพหลอนที่เกิดขึ้นในความคิดอ่ะ
เออภาพหลอน เออ
อ่าเอฟเฟกต์แบบนี้เอามาใช้ได้
โหเขาทำหนังกันแบบนี้นี่เอง
ใช่ไหมฮะ
แล้วมีอีกแบบหนึ่งโมเสก
สมมติสมมติโมเสส โอ้โหใจเย็นใจเย็น
มา ไอตัวนี้มันหงายท้องดูไม่สุภาพเลยโมเสกกันหน่อย
ฮะ นี่ครับ ในขณะที่กรรมการเข้าไปแล้วบรรยากาศเหมือนด้วยนะ
ฮะ เออ
บรรยากาศเหมือนด้วยนะ footage เหมือนด้วยนะนี่ฮะโอ้โหเบลอไปหมดเลยเป็นโมเสสนะฮะ ซึ่งสมมติเราจะโมเสสเฉพาะส่วนใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ
เราก็สามารถเลือกวิดีโอสองอันเหมือนกันเนี่ย double copy วิดีโอขึ้นมาซ้อนกันสอง layer
อืม
เสร็จแล้วก็ไปตั้ง layouter เราย่อขนาดได้เนี่ยเมื่อกี้เราเลือก crop
ถูกเลย
ทำให้ดูเลยไหม
อยากเห็น
อ่าโอเคจัดไป
นี่
ฟับอย่างนี้นะฮะผมซ้อนวิดีโอนี้เข้าไป
เผื่อท่านผู้ชมจะได้ความรู้ในการไปเซ็นเซอร์ไงภาพบางภาพมันไม่ไม่สมควรให้คนอื่นเห็นไง
ฮะ ใช่ครับ
หรือบางทีรายการออกโทรทัศน์เงี้ยสังเกตเจอบ่อยเลยเบอร์
ฮะ
คือนี้กบวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะฮะบางคนยังเข้าใจว่าเป็นกบวเซ็นเซอร์เดี๋ยวนี้ก็เป็นคณะกรรมการการเซ็นเซอร์ของช่อง
ใช่ อืม
ก็คือแต่ละสถานีก็ส่งตัวแทนกันมาแล้วก็มาดูความเหมาะสมในการออกอากาศ นี้รายการทุกรายการเนี่ยก่อนที่ออกให้เราดูเนี่ยก็ต้องมีคณะกรรมการมานั่งดูก่อนว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมก็อ่ะไปดูดเสียงตรงนี้ออกหน่อยไปปรับภาพตรงนี้มานิดนึงตัวละครสูบบุหรี่ไม่ดีเลยไปเบลอหน่อย
นี่ อ่า
อ่า
นี่ครับ ตอนนี้ผมปรับ หน้าคนคนนี้ให้เป็นโมเสสใช่ไหมฮะ
เพื่อไม่เห็นหน้าคนนี้
อ่าเฉพาะนี้แล้วโดยการที่ผมซ้อนวิดีโอข้างล่างลงไปเป็นวิดีโอเดียวกัน
อ๋อ
แล้ววิดีโอตัวข้างล่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลย
อ่า
แล้ววิดีโอชั้นบนเนี่ยผมไปที่ Layouter ไปปรับส่วน
ฮะ
crop คือกันส่วนแทนที่มันจะโมเสสทั้งภาพใช่ไหมฮะ
ฮะ
ผมไปปรับส่วนที่มัน crop เข้ามาเลื่อนเข้ามาให้มันอยู่เฉพาะหน้าคนคนนี้
อืมแล้วเพลย์เลยนะ
อ่าแล้ว แล้วพอเรา play ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่นี่นี่แต่มันเฉพาะจุดนะ
นี่ฮะ นี่ อ่ามันจะบังเฉพาะจุดตรงนี้
อันนี้คุณต้องคุณต้อง mark เป็นช่วงๆไป
อ่าทำ keyframe แล้วเลื่อนไปใช่ไหมทีนี้ถ้ามันเคลื่อนที่มากๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
อ่า อ่าถูกถูก
เวลาเลื่อนไปใช่ไหมฮะนี่ครับมันก็จะช่วยบังนี้ได้นะฮะเอาล่ะนี่เป็นเรื่องราวของการปรับแต่งภาพในตอนนี้นะฮะซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถปรับแต่งวิดีโอคุณแทนที่จะถ่ายมายังไงออกไปอย่างนั้นเลย
ครับ ครับ อืม
ปรับแต่งมันสักนิดนึงเร่งสีเร่งแสงใส่ฟิลเตอร์ใส่เอฟเฟกต์ใส่ transition ในระหว่างเปลี่ยนภาพมันก็จะช่วยให้ภาพของคุณนั้นมีชั้นเชิงอย่างสมมติคุณจะส่งวิดีโอมาประกวด
ใช่
มิวสิกวิดีโอที่เราชวนคุณทำท้ายท้ายรายการแทนที่จะจากภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งคุณก็ใส่
อ่า ฮะ
transition สักนิดหนึ่ง
อ่า
ให้ภาพแรกมันบินออกไป โอ้ท้องนภาอะไรอย่างงี้ก็บินออกไป
อ่าเพลงคุณยอดรักสลักใจ
อ่า ใช
อ่าเดี๋ยวให้บอกกติกาทีเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะก็เอาเป็นว่า
่นะฮะ
เท่านี้ก่อนตอนที่สิบแปดนะก็ได้เห็นเอฟเฟกต์แล้วนะครับว่าเอฟเฟกต์ที่แท้จริงเนี่ยสำหรับงานวิดีโอพื้นฐานมันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับการทำภาพ
ครับผม
ซี จี นะครับอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เป็นเอฟเฟกต์ในภาพเพื่อทำให้ภาพเกิดสีสันที่แปลกใหม่แล้วก็เกิดการสะท้อนวิธีคิดของผู้นำเสนอนะครับอยากให้นำเสนอตัวละครกำลังคิดคำนึงอยู่ในห้วงความฝันอะไรต่างๆก็สามารถทำภาพให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้ครับ เชิญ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 รายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจังเชิญคุณร่วมโครงการประกวดทำมิวสิกวิดีโอ
ทำเองก็ได้ง่ายจัง <laughs> เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านถ่ายวิดีโอด้วยตัวคุณเองนะครับจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยเพลงต่อไปนี้
เพลงเทียนส่องป่าโดยคุณยอดรักสลักใจคำร้องทำนองโดยครูชลธีทานทอง
อยคอยส่องป่า เสริมปัญญาสว่างไสวัย ครูอาสาพัฒนาถิ่นไทย คือเทียนชัยสวัยสว่างอยู่กลางดง
คุณสามารถไปดาวน์โหลดเพลงนี้ได้จากหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี โดยคลิกที่แบนเนอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วดาวน์โหลดเพลง
ลิขสิทธิ์แท้ได้รับการอนุญาตมาอย่างเต็มที่ ส่งเข้ามาเลยนะครับ ให้คุณอัปโหลดวิดีโอที่คุณทำเสร็จแล้วขึ้น YouTube
แล้วเอาลิงก์นั้นมาแปะที่ อี ที วี ดิจิทัลวิดีโอ แอท จีเมล ดอท คอม ส่งมาให้เราครับ
พอทีมงานเราคลิกเข้าไปดูผลงาน เรามอบรางวัลที่หนึ่งให้คนที่ดีที่สุดไปเลย ใครทำมิวสิกวิดีโอชนะครับ
ครับผม
เรามีสิ่งนี้เลยครับ กล้อง Canon PowerShot จี สิบห้า จากบริษัท Canon Marketing ประเทศไทย และเรายังมีของรางวัลที่สอง
แบตเตอรี่สำรองไฟออสการ์จากบริษัทออสการ์โฮลดิ้ง
และรางวัลที่สาม เรามีเมาส์ไร้สายแบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จากบริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชน
และรางวัลชมเชย Power Supply Thermaltake จากห้างพันทิพย์
ส่งกันเข้ามามากๆนะครับ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมบอกลิงก์เราที่ อี ที วี digital video at gmail dot com รอดูอยู่ และนี่ก็คือวิธีการร่วมสนุกง่ายๆนะครับกับเรานะครับ ยังไงก็ส่งผลงานเข้ามานะครับ อย่าลืมว่ารายการนี้มีรางวัลใหญ่รออยู่
ครับ
นั่นก็คือ
นี่
กล้อง Canon PowerShot จี สิบห้า
ครับ
แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกเพียบทีเดียว ดูดีของรางวัลดูดีมากผมผมจับไปแล้ว
เยี่ยมมาก
ผมว่าแจกของดีทีเดียว
น่าใช้
นะฮะเอาล่ะวันนี้แจกหนังสือคู่มือ
ฮะ
Samsung Galaxy Note สอง
โอ้โห
นี่
นี่
สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ Provision จัดพิมพ์ก็บอกทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับ Galaxy Note นะฮะรุ่นสองนะครับ
ฮะ
นะฮะคุณโน้ตอุดมเขายังบอกเลยว่าเขาเลิกเดี่ยวแล้ว
น้องแท้ๆนอกไส้
อ่า Note สองมาแล้วนี่นะฮะ
โน้ตสองมาแล้ว
Android สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean นะครับก็เป็นระบบปฏิบัติการที่ทาง Galaxy Note เนี่ยใช้อยู่นะครับฉะนั้นก็มาลองเรียนรู้กันนิดหนึ่งสิ
ฮะ ครับ
ว่ามันมีอะไรที่น่ารู้จักน่าค้นหาอะไรกันบ้าง
นี่
คำถามถามเลย
ถามว่าส่วนที่สำคัญที่สุดในการปรับแต่งเอฟเฟกต์ภาพนะฮะ คุณใส่เอฟเฟกต์ลงมาบนไทม์ไลน์แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าคุณอยากจะแก้ไขมัน คุณต้องไปแก้ไขในกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่มุมขวา มันชื่อว่าอะไร
อ่า
อ่า
อยากรู้ชื่อว่าอะไรก็
ต้องถามย้ำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันจะลืมตรงนี้แล้วถึงเวลาก็ไปกันไม่เป็นนะฮะโอเค
ฮะ ถูกต้องเลยทีเดียว ส่งมาส่งคำตอบนะครับทางอีเมลก็ได้จดหมายก็ได้นะครับมีสองรางวัลมอบให้นะครับนั่นก็คือ อี ที วี digital video at gmail dot com อี ที วี digital video at gmail dot com นะครับอยากจะเขียนจดหมายมาหาเราให้เราสูดกลิ่นกระดาษของท่านก็ส่งมาได้เลยนะครับที่รายการ Digital Video ทำเองก็ได้ง่ายจังนี่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะส่งมาได้เลยนะครับเรารอจดหมายจากท่านอยู่นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการติดต่อของรายการเรานะครับดูซ้ำผ่านตารางการออกอากาศหรือจะเป็นเว็บไซต์ อี ที วี ไทย ดอท ที วี ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ครับ
ผมพิรามจิโกไอที
หมดเวลาพวกเราครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะ Equalizer เนี่ยช่วยปรับทุ้มแหลมแล้วก็ช่วยเหลือกรณีของสภาพเสียงในบางกรณี
อืม อืม
สมมติคุณไปถ่ายวิดีโอในที่ที่เป็นแบบ open air
ฮะ
ในตลาดมีเสียงแม่ค้าจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเสียงคนซื้อของเสียงคนขนของทำอะไรต่ออะไรมีอะไรมากมายเต็มไปหมด
อืม
room tone มันเยอะไป
ใช่
คุณก็ใช้ Equalizer มาช่วยปรับได้ตรงนี้อ่านะฮะ
อ๋อ อ่า นี่นี่
อยากใส่ Equalizer ไปที่เมนู Effect ครับนะนะฮะ
ฮะ
Effect นี้นอกจาก video filter แล้วยังมี Audio Filter ให้ด้วยนะฮะ
ยังไงดี
ตรงส่วนนี้ชื่อว่า Graphic Equalizer ครับ
นี่
อ่าถ้าจะปรับเสียงคนนะฮะใช้ Half Volume ปรับเสียงดนตรีใช้
นี่
Bass Boost กับ Treble Boost
นี่ นี่
นะฮะซึ่งตรงนี้มีให้เลือก สาม แบบ